สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาโมแหสานนะฮะ วันนี้เรามาส่งงานลูกค้ากันนิดๆหน่อยๆนะฮะ วันนี้ลูกค้าสั่งจอมแหดอกบัวมานะครับ แต่ว่าอันนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับ ตรงที่สั่งมาเป็น แบบจอมอ่อนนะฮะ ก็คือตัวห่วงเนี่ย จะเป็น ลักษณะอ่อนๆแบบนี้นะครับ อ่า ซึ่ง เราเคยพูดเอาไว้ในคลิปเก่าๆนะฮะ ในช่อง นาโม Channel นะฮะ ว่าตัวจอมอ่อนเนี่ย ข้อดีหลักๆของมันเลยนะครับ ก็คือ ตัวปลายเนี่ย โอกาสที่มันจะไปขัดในส่วนของตัวตาแหเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะฮะ แล้วก็ บางคนก็จะชอบจอมลักษณะแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่า มัน ดูนิ่มดีนะฮะ เวลาอย่างที่บอกครับ เวลาหว่านเนี่ย ข้อดีหลักๆเลยคือโอกาสที่มันจะขัดตามันจะค่อนข้างน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้น จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องจอมขัดจนแหมันไม่บานนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะฮะ ที่เพจ นาโมแหสานนะครับ ตัวนี้เราก็รับทำอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นจอมอ่อนเนี่ย แจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าส่วนใหญ่เราจะทำแค่เฉพาะ ไซส์เดียวนะฮะ แล้วก็เป็นด้ายสิบสองนะครับ เนื่องจากว่าถ้าด้าย ไซส์อื่นเนี่ย มันจะถักค่อนข้างยากนะฮะ มันจะบางเกินไปนะครับ จะถักลำบาก เราจะทำอยู่แค่ไซส์ไซส์เดียวก็คือเป็นไซส์กลางนี้นะฮะ แล้วก็ เป็นด้ายสิบสองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นจอมแข็งเนี่ย อันนี้คือสามารถทำไซส์อื่นๆได้นะครับ ใช้ได้ รังอื่นได้อยู่ ก็คลิปนี้คงจะขอฝากไว้เพียงสั้นๆประมาณนี้นะฮะ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรอีกก็อย่าลืม ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ